คุณกับผมมาเคลียร์กัน เอาให้เรื่องนี้มันจบที่ผมกับคุณ
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหัวใจศิลานะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างที่ทิ้งท้ายเอาไว้ใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะดำเนินต่อไปอย่างไรจากตัวอย่างที่เราได้ดูกันนะครับต้องบอกว่าตัวอย่างเนี่ยมันให้ดูแล้วมันก็มีช็อตที่หลอกคนดูด้วยว่าให้เราเนี่ยเห็นอะไรกันบ้างแต่มันจะเร็วมากเดี๋ยวผมจะเอามา slow ให้ทุกคนดูนะครับว่าในตัวอย่างเนี่ยมันเห็นอะไรมากกว่าที่เราได้ดูผ่านๆนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึง อี พี ที่ ยี่สิบสี่ กันดีกว่านะครับผมว่าเนื้อหาใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับสีดาเนี่ยก็วางแผนที่จะจับตัวมินตรานะครับผมโดยที่ให้สาวิตเนี่ยไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปบอกหมอนะครับผมว่าจะให้ถอดเครื่องช่วยหายใจของพ่อนะครับทำให้ธีระเนี่ยต้องโทรตามศิลานะครับออกมาจากบ้านนะครับแล้วมิ่งขวัญน่ะหลังจากที่เขาแย่งสมุดโน้ตกับพ่อนะครับทำให้พ่อเนี่ยตกบันไดลงมานะครับแล้วก็พ่อเนี่ยต้องไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับทำให้เรื่องที่พ่อเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยรู้ถึงธันวานะครับธันวาก็เลยโทรบอกมินตรานะครับให้มินตราเนี่ยมาหาพ่อที่โรงพยาบาลนะครับในขณะที่มินตราเนี่ยมาหาพ่อที่โรงพยาบาลนะครับมิ่งขวัญเนี่ยเขาก็ล่อให้มินตราเนี่ยออกมานอกโรงพยาบาลแล้วสีดาเนี่ยก็ส่งลูกน้องมาจับมินตราไปแต่มิ่งขวัญเนี่ยก็ถูกจับตัวไปด้วยนะครับเนื่องจากว่ารู้เรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็ต้องการจัดการทุกคนที่รู้เรื่องนี้นะครับมิ่งขวัญก็เลยได้รับเคราะห์กรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้นะครับแล้วธันวาก็เห็นเหตุการณ์ที่มินตรานะครับถูกจับตัวไปก็เลยโทรบอกศิลานะครับศิลาเนี่ยก็เลยให้ปักนะครับผมไปตามจับสาวิตนะครับเพื่อมาเป็นตัวต่อรองกับสีดานะครับปักเนี่ยก็กว่าจะจับสาวิตได้เนี่ยก็เกือบเอาเล่นเอาเกือบแย่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จับตัวสาวิตมาได้นะครับมินตราเนี่ยพยายามที่จะหนีพามิ่งขวัญหนีออกมาด้วยนะครับผมเป็นคนที่รักพี่สาวมากๆนะถึงพี่สาวเนี่ยจะทำอะไรกับเธอไว้ขนาดนี้นะครับเธอก็ยังรักพี่สาวของเธอนะครับพยายามพามิ่งขวัญหนีออกมาด้วยแต่ถูกสีดานะครับผมเข้ามาจับตัวแล้วก็ตบนะครับศิลาเนี่ยก็เลยโทรหาสีดานะครับด้วยเบอร์ของสาวิตนะครับสีดาเนี่ยก็คิดว่าลูกชายตัวเองโทรมาแต่พอรับสายปุ๊บเป็นเสียงของศิลานะครับเธอนายเอาโทรศัพท์ของลูกฉันมาได้ยังไงคุณเอาโทรศัพท์ของคนของผมมายังไงผมก็เอาโทรศัพท์ของคุณมาอย่างนั้นแหละแล้วมันก็ตัดจบไปนะครับโอเคอันนี้คือเนื้อหาใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ที่เราได้ดูกันไปอันนี้สรุปแบบย่อๆนะครับในตัวอย่างที่เราได้ดูกันนะครับผมจะเป็นช็อตต่อเนื่องนะครับผมจากฉากที่คุยโทรศัพท์กันนะครับก็จะเห็นว่าศิลาเนี่ยเขาพูดคุยนะครับผมกับคุณนายสีดานะครับโดยที่บอกว่าเรามาเคลียร์กันดีกว่าให้เรื่องนี้มันจบที่คุณแล้วก็ผมนะครับเขาก็เลยนัดแลกตัวประกันนะครับผมในกลางป่าสักที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตัดมาที่ฉากแลกตัวประกันนะครับเหมือนคุณนายสีดาเนี่ยเขามาถึงที่แล้วแต่ว่าารถของศิลานะครับผมวิ่งพุ่งเข้ามาชนท้ายเลยนะครับทำให้คุณนายสีดาเนี่ยเหมือนแบบกำลังจับโทรศัพท์อยู่เนี่ยหน้าขมำกันเลยพร้อมกับมินตราด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับศิลาเนี่ยก็ลงมาจากรถแล้วก็ยิงลูกน้องของสีดานะครับแล้วมาถึงจุดที่จะต้องแลกตัวประกันแล้วนะครับผมเหมือนมินตราเนี่ยพยายามที่จะหนีออกมาจากฝั่งของสีดาเพื่อมาหาศิลานะครับแต่ว่าทั้งสองฝั่งก็เอาปืนยิงขู่กันนะครับไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยแค่เอาปืนมาจ่อกันคงไม่ยิงกันหรอกนะครับและศิลาเนี่ยก็เอาปืนยื่นขึ้นมานะครับผมในฉากเนี่ยถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าสาวิตเนี่ยเหมือนพยายามที่จะเข้าไปขวางศิลานะครับเพราะว่าเหมือนเขาจะกำลังจะกระโจนใส่ศิลาไม่รู้ว่าจะไปขวางปืนหรือจะไปดันแขนให้ปืนเนี่ยมันไปทิศทางอื่นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนสาวิตเนี่ยมีปฏิกิริยากับปืนของศิลานะครับเหมือนกำลังจะเข้าไปหาศิลานะฮะหลังจากการเจรจาตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะไปด้วยดีหรือว่าต่างคนต่างพากันหนีแล้วก็ตามล่ากันนะครับถูกตัวอย่างเนี่ยก็ตัดไปฉากที่อยู่ในโกดังนะครับซึ่งเป็นโกดังเดิมที่จับมินตรามานะฮะฉากนี้เนี่ยจะเห็นว่าศิลานะครับสู้กับลูกน้องของสีดาคนหนึ่งที่ใช้ปืนลูกซองนะครับจะเห็นว่าภาพเบื้องหลังนะครับที่มีภาพหลุดออกมาจากตัวอย่างของทีมงานที่เอามาลง story อะไรก็แล้วแต่นะครับจะเห็นว่าศิลาเนี่ยมีการใช้ปืนลูกซองนะครับผมยิงต่อสู้กับคุณนายสีดาน่าจะเป็นปืนลูกซองกระบอกนี้หรือเปล่าเพราะว่าศิลาเนี่ยไม่ได้ใช้ปืนใช้ไม้นะครับผมแล้วก็ฟาดไปที่ลูกน้องของสีดาอาจจะเอาปืนลูกซองเนี่ยมายิงต่อสู้จนแบบกระสุนหมดก็เป็นได้นะครับเพราะว่าหลังจากฉากนี้เนี่ยศิลากับสีดาเนี่ยเขามายิงปืนประจันหน้ากันแล้วนะฮะทั้งคู่เนี่ยเอาปืนจ่อกันนะครับด้วยที่รอบบริเวณเนี่ยลูกน้องของสีดาเนี่ยตายกันหมดเลยน่าจะด้วยปืนลูกซองที่ศิลาน่ะใช้นะครับ แล้วในช็อตนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวอย่างอ่ะมันจะถูกตัดสลับกันไปเร็วมากจากที่สีดากับศิลาเนี่ยเขาเอาปืนจ่อกันนะครับจะเห็นว่าสีดาเนี่ยน้ำตาไหลด้วยด้วยความโกรธแค้นคือแบบว่าพี่ซีเรียมเนี่ย acting เนี่ยดีมากเลยนะครับเวลาโกรธเวลาเนี่ยน้ำตาไหลอัตโนมัติเลยแบบเป็นยอดมากแล้วในช็อตนี้นะครับผมที่มันตัดสลับกันไปมาด้วยความรวดเร็วเราก็จะเห็นแค่ว่าศิลากับสีดาเอาปืนจ่อกันแล้วก็ยิงกันคนละปั้งปั้งนะครับแต่ว่าในช็อตที่มันจับเร็วเนี่ยผมแคปภาพมาได้ทันนะครับผมไป slow แล้วก็แคปภาพมาได้ทัน จะเห็นว่าจะมีฉากที่สีดานะครับเหมือนจะถูกยิงมือนะครับผมแล้วก็ปืนเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกลางไม่ได้อยู่ในจังหวะที่จ่อกันนะครับเหมือนอาสีดาเนี่ยเหมือนจะถูกยิงมือแล้วปืนเนี่ยมันเปลี่ยนทิศนะครับผมเหมือนแบบเหมือนกำลังจะล้มนะครับผมในช็อตนี้แต่ว่ามันมันได้แค่ภาพเบลอๆด้วยความที่ภาพมันเร็วนะครับแล้วมันก็จะมีอีกฉากหนึ่งจะเป็นตอนที่ศิลานะครับตรงนี้เนี่ยมันเร็วมากหลายๆคนอาจจะมองไม่ทันนะครับศิลาเนี่ยยืนมองจากด้านบนสายตาเขาเนี่ยมองลงไปข้างล่างอาจจะเป็นตอนที่สีดาเนี่ยโดนยิงนะครับแล้วก็ ล้มลงไปกับพื้นแล้วศิลาเนี่ยก็ยืนมองอยู่อันนี้เราคิดว่าเฮ้ยศิลาเนี่ยจะใช้จะใช้สารเตี้ยเลยเหรอจัดการกับสีดาโดยที่ไม่ใช้กฎหมายเลยใช่ไหมเพราะว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยสีดาก็ถูกตำรวจจับนะครับแล้วก็เข้าคุกไปแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยศิลาจะแก้แค้นด้วยการฆ่าสีดาเลยเหรอก็โหดเหมือนกันนะครับศิลาเนี่ยตอนนี้เหมือนกำลังยืนมองสีดาที่ล้มลงไปอยู่กับพื้นนะครับเราไม่รู้ว่าจากนี้เนี่ยศิลาจะยิงสีดาซ้ำหรือเปล่านะครับหรือว่าศิลาเนี่ยจะปล่อยให้ตำรวจจัดการนะครับถ้าเป็นในเวอร์ชั่นเก่านะครับผมฉากที่ศิลากับสีดาเนี่ยประจันหน้ากันนะครับผมจะเป็นฉากตอนอวสานเลยจะเป็นตอนสุดท้ายเลยนะครับที่ศิลาเนี่ยเข้าไปชิงตัวมินตรานะครับแล้วก็สู้กับสาวิตนะครับจนตัวเองเนี่ยถูกยิงตกน้ำไปนะครับแล้วศิลาเนี่ยก็ขึ้นมาดึงสาวิตลงไปในน้ำด้วยจนตัวเองเนี่ยถูกสีดายิงเข้าไปที่กลางหลังนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยก็เข้ามาเนื่องด้วยจากพ่อของศิลานะครับพาตำรวจมาแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยไม่น่าจะมากับพ่อพ่อของศิลาหรอกเพราะว่าพ่อเนี่ยยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เลยนะครับถ้าตำรวจจะมาเนี่ยอาจจะเป็นมาจากท่านพีระหรือเปล่านะครับผมท่านพีระเนี่ยอาจจะพาตำรวจมาหรือไม่ก็เหมือนในเวอร์ชันเก่าที่แบบว่าแววกับแหวนนะครับพามาซึ่งในซีนนี้เนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยลักษมีเนี่ยจะถูก A นะครับผมถูกสาวิตเนี่ยยิงตายแล้วแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยน่าจะไม่มีการเข้ามาเกี่ยวข้องกับซีนนี้มั้งอาจจะแบบลักษมีเนี่ยในเวอร์ชันนี้อาจจะยังไม่ตายนะครับแล้วสีดาเนี่ยก็ศิลาเนี่ยก็ถูกยิงตกน้ำไปนะครับสีดาก็ถูกตำรวจจับไปนะแล้วหลายๆคนก็คิดว่าศิลาตายไปแล้วนะครับส่วนสาวิตเนี่ยก็โดนกระสุนนะครับผมจากตำรวจยิงกาดลงไปด้วยแล้วก็คุณนายสีดาเนี่ยก็ถูกตำรวจยิงที่ขานะครับหลังจากนั้นนะครับผมตำรวจก็เข้าจับกุมคุณนายสีดานะครับแล้วก็งมจนเจอสาวิตนะครับแต่ว่าไม่เจอศิลานะครับผมสาวิตก็ขึ้นมาจากน้ำแต่ว่าเขายังไม่เสียชีวิตนะ
พบกับการกลับมาของสีดาพร้อมกับความโหดขั้นสุด และคนเดียวที่จะหยุดสีดาได้นั่นคือ
กูนี่ไงยุ่ง
หลังจากนั้นนะครับผมมินตราก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วคุณหมอก็บอกว่ามินตราเนี่ยได้เสียลูกไปแล้วนะครับแต่คุณแม่เนี่ยปลอดภัยแล้วฝ่ายของแม่ของมิ่งขวัญนะครับผมแล้วก็ตัวของมิ่งขวัญเองเนี่ยเมื่อรู้ว่าคุณนายสีดาเนี่ยถูกจับนะครับเขาก็พยายามที่จะหนีออกนอกประเทศเพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับขณะที่เขากำลังนั่งแท็กซี่เนี่ยกำลังจะไปสนามบินนะครับผมก็มีตำรวจเนี่ยเปิดหวอนะครับแล้วก็ขวางหน้ารถไว้แล้วก็มาจับตัวทั้งคู่นะครับผมไปโรงพักนั่นเองนะครับพอไปถึงที่โรงพักเนี่ยเขาก็ตะโกนแหกปากโวยวายว่าเขาเนี่ยมาจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ดีนะไม่รู้หรอว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวสั่งย้ายให้หมดเลยในขณะที่เขาโวยวายอยู่ก็มีผู้หญิงที่แบบว่าถูกจับกุมอยู่ในคุกด้วยเนี่ยก็แบบว่าบอกว่าเฮ้ยเสียงดังอะไรนึกแล้วทีนี้เขาก็ไปด่าผู้หญิงพวกนี้นะครับว่าแบบเป็นคนชั้นต่ำพวกแกเนี่ยเป็นคนขี้คุกทีนี้พวกเขาเนี่ยก็เลยลุมลุมตีลุมกระทืบนะครับผมทั้งมิทั้งมิ่งขวัญแล้วก็คุณแม่ก็คือกองนะครับผมในคุกเลยนะครับส่วนฝ่ายของคุณนายสีดานะครับผมกับสาวิตนะครับที่ถูกจับไปนะครับก็กำลังถูกให้มาทำแผนการแผนการดำเนินคดีนะครับผมให้มาทำการทำแผนคำรับสารภาพนะครับโดยที่ให้มาที่เกิดเหตุนะครับผมแล้วก็ทำให้ดูว่าอ่ายิง ยิงคนยังไงฆ่าคนยังไงทำแบบไหนอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็มีคนมามุงดูเต็มเลยอ่าฝ่ายแหวนแล้วก็แววนะครับเขาต้องการที่จะมาแก้แค้นนะครับผมแก้แค้นคุณนายสีดาเพราะว่าเขาคิดว่าอ่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนฆ่าศิลาตายนะครับเขาก็เลยขนเปลือกทุเรียนนะครับผมมาเต็มตะกร้าเลยแล้วก็แจกคนที่มาดูเนี่ยให้ช่วยกันแบบว่าเอาเข้าไปตีนะครับผมเข้าไปตบหน้าทั้งสาวิตแล้วก็คุณนายสีดาเนี่ยจนเลือดเต็มตัวเลยนะครับแล้วคุณนายเนี่ยก็มาทำฉันยังไงพวกแกมันคนชั้นต่ำยิ่งพูดแบบนี้ก็ยิ่งโดนลุมถึงกันไปใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดจบของคุณนายสีดาแต่ก็ไม่ถึงตายหรอกนะครับผมก็แค่แบบถูกทำร้ายร่างกายนะครับตำรวจก็กันกันออกไปนะครับส่วนฝ่ายของมินตรานะครับผมเขาก็เสียทั้งลูกแล้วก็เสียทั้งศิลาไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยเขาแบบคิดถึงมากเขาก็มานั่งที่บ้านหลังเล็กนะครับผมมาที่เรือนหลังเล็กเนี่ยที่เคยอยู่กับที่เคยแบบเจอกับศิลานะครับเขาก็มานั่งคิดถึงศิลาอยู่ที่นี่นะครับจนเนี่ยเขาได้ยินเสียงเป่า mouth organ นะครับผมเพลงหัวใจของเธอเนี่ยเป็นเสียงเป่า mouth organ เป็นเป็นเสียง mouth organ ของศิลาเนี่ยเขาก็พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่ออยู่ไหนแล้วทีนี้ศิลาเนี่ยก็โผล่มาครับแล้วเขาก็กอดกันทั้งคู่ก็กอดกันนะครับผมแล้วมินตราเนี่ยก็ถามศิลาว่านี่พี่ต่อยังไม่ตายใช่ไหมศิลาก็เลยบอกว่าคนที่ตายไปแล้วอ่ะคือศิลาแต่คนที่จะอยู่กับมินตราตลอดไปก็คือพี่ต่อแล้วทั้งคู่ก็กอดกันแล้วก็จบบริบูรณ์ happy ending นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมของหัวใจศิลาใน อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับผมในตอนจบนั่นเองเป็นตอนจบของเรานะครับซึ่งไม่รู้ว่าณปัจจุบันน่ะอ่าเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมจะจบแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเราก็ต้องมาลุ้นกันนะแต่ว่าในเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเป็นไปตามนี้ก็ได้นะครับผมหรือไม่อาจจะแบบเปลี่ยนจุดจบของนักแสดงแต่ละคนให้เป็นไปตามไหนเนี่ยเราก็อาจเขาอาจจะเปลี่ยนได้นะอาจจะแบบว่าตอนจบของคุณนายสีดากับสาวิตเนี่ยอาจจะไม่ถูกทำแบบนี้ก็ได้อาจจะแบบถูกทำแบบอื่นหรืออะไรก็ก็แล้วก็ว่าไปนะครับผมหรืออาจจะโดนอะไรมากกว่านี้หรือจะ soft กว่านี้อะไรก็ว่าไปนะครับอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้คือมันไม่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 เขาทำไม่เหมือนเป๊ะอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาถึงตอนอวสานแล้วนะถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องหัวใจศิลากันต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการวิเคราะห์จากตัวอย่างในแต่ละตัวอย่างของแต่ละ อี พี ละว่าตัวอย่างเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างแล้วก็มันควรจะดำเนินเรื่องไปประมาณไหนจากเวอร์ชันเก่าอะไรเนี่ยอาจจะมาทำคลิปพูดคุยกันได้ครับผมแล้วก็ถ้า on air ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีอะไรมาพูดคุยเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปพูดคุยกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่รับชมมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมตั้งแต่ที่แบบว่าอ่ามีหัวใจศิลามาราธอนนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมคือเรามาทำคลิปหัวใจศิลาเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยกระแสดีคนในโซเชียลเนี่ยดูเยอะเหมือนกันถึงเรตติ้งเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะ on on วันเดียวกับละครของช่องอื่นที่แบบว่าเออมีฐานคนดูเยอะอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่สำหรับตัวผมเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับขอบคุณมากแล้วกันเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยมาในที่นี้แล้วกันครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป ต้องสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยกันมานาน หากำลังใจไม่มีใครยื่นให้มา ท้อแท้มืดมนจนปัญญา เหมือนการเวลาใกล้สิ้นสุด เกือบจะล้มตัวลงไปนอนกองกับความพ่ายแพ้ แต่กลับมีแสงหนึ่งพัดผ่านที่ตรงปลายของฟ้า ในวันที่ฉันได้เจอเธอ เธอคือพลัง จุดไฟให้ฉันลุกขึ้นเดินต่อ เธอทำให้ฉันแกร่งกล้าพอ อดทนไม่ท้อเพื่ออันตราย เธอเติมเต็มทุกส่วนที่ฉันนั้นขาดหาย ด้วยคำว่ารักจากใจเธอ ขอสู้อย่างเด็ดเดี่ยวทรนง ด้วยพลังที่คนไม่อาจมองเห็นด้วยตา เมื่อฟ้าได้ส่งเธอลงมา เหมือนคำบัญชาให้สู้ต่อ เกือบจะล้มตัวลงไปนอนกองกับความพ่ายแพ้ แต่กลับมีแสงหนึ่งพัดผ่านที่ตรงปลายของฟ้า ในวันที่ฉันได้เจอเธอ เธอคือพลัง จุดไฟให้ฉันลุกขึ้นเดินต่อ เธอทำให้ฉันแกร่งกล้าพอ อดทนไม่ท้อเพื่ออันตราย เธอเติมเต็มทุกส่วนที่ฉันนั้นขาดหาย ด้วยคำว่ารักจากใจเธอ เกือบจะล้มตัวลงไปนอนกองกับความพ่ายแพ้ พร้อมกับคำว่าแพ้แต่กลับมีแสงหนึ่งพัดผ่านที่ตรงปลายของฟ้า ในวันที่ฉันได้เจอเธอ เธอคือพลัง จุดไฟให้ฉันลุกขึ้นเดินต่อ เธอทำให้ฉันแกร่งกล้าพอ อดทนไม่ท้อเพื่ออันตราย เธอเติมเต็มทุกส่วนที่ฉันนั้นขาดหาย ด้วยคำว่ารักจากใจเธอ จุดไฟฉันลุกขึ้นเดินต่อ เธอทำให้ฉันแกร่งกล้าพอ อดทนไม่ท้อเพื่ออันตราย เธอเติมเต็มทุกส่วนที่ฉันนั้นขาดหาย ด้วยคำว่ารักจากใจเธอ